สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูอุ้มนะคะ วันนี้ครูอุ้มจะมาสอนเรื่องลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะทางพันธุกรรมนั้นคืออะไรเด็กๆทราบไหมคะ หลายคนอาจจะทราบแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบ วันนี้นะคะครูอุ้มจะทำหน้าที่เป็นผู้ไขข้อสงสัยให้กับนักเรียนทุกคนเองค่ะว่า ลักษณะทางพันธุกรรมนั้นคืออะไร ก่อนอื่นนะคะครูอุ้มขอบอกนี้ก่อนค่ะนักเรียน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีลักษณะที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งมีชีวิตในแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน แต่เมื่อนักเรียนนะคะศึกษาอย่างชัดเจน เราจะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันครูอุ้มยกตัวอย่างนะคะ มนุษย์เรานั่นเองค่ะนักเรียน ยกตัวอย่างนะคะ เช่น มนุษย์ของเรามีตา มีจมูก มีปาก มีหู มีแขน มีขาเหมือนกันหมดค่ะ แต่ถ้านักเรียนศึกษาดีๆ เราจะเห็นได้ว่า สีผิว ชั้นตา สีของดวงตา หรือติ่งหูของเราเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน หรือบางคนนะคะนักเรียนอาจจะห่อดินได้ บางคนจมูกโด่งมาก บางคนไม่มีจมูกเลย แต่เราอย่าบูลลี่กันนะคะ ไม่ดีค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะบอกให้นักเรียนทราบเองว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำไมถึงเรียกว่าพันธุกรรม และพันธุกรรมคืออะไร พันธุกรรมหมายถึงการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิต จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง โดยผ่านเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ นักเรียนทุกคนจะต้องมีพ่อและแม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เพราะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ครูอุ้มก็เหมือนกันค่ะครูอุ้มก็มีพ่อกับแม่เหมือนกันนะคะและนักเรียนรู้ไหมคะว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยถ้าเป็นไปอย่างปกติก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ แต่ถ้า มีความผิดพลาดหรือความบกพร่องทางลักษณะพันธุกรรมจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆที่ตามมานั่นเองนะคะ และลักษณะทางพันธุกรรมของเรานะคะ นักเรียนมีความแปรผันเนี่ยอยู่ 2 ประการด้วยกันคือ 1. ความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่อง แน่นอนค่ะ ความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่อง ก็คือลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปตอนแรกนั่นก็คือ สีผิว ชั้นตา สีของดวงตา ความโด่งของจมูก หรือติ่งหูนั่นเอง ถ้านักเรียนคนไหนมีก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะบอกว่าครูคะถ้าหนูรับประทานกูต้าเข้าไปแล้วจะขาวขึ้นไหม สุดท้ายแล้วก็กลับมาเป็นสีผิวแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราเรียกว่าความแปรผันของลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่ต่อเนื่อง 2. ลักษณะทางพันธุกรรมที่แปรผันต่อเนื่องคืออะไร ลักษณะทางพันธุกรรมที่แปรผันต่อเนื่องก็คืออะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น ความสูง อ้วน ผอมนะคะเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นี่คือลักษณะทางพันธุกรรมที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองค่ะ และในหน่วยของพันธุกรรมยังมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะนักเรียนที่ช่วยควบคุมลักษณะต่างๆที่แสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยว่าเราสวยมากแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรสิ่งนั้นก็คือที่เราเรียกว่ายีนนั่นเองค่ะนักเรียนยีนคืออะไรยีนก็คือหน่วยควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะคะทั้งสีผมสีตาสีผิวความสูงรวมถึงสติปัญญาของเราด้วยนะคะ เพราะยีนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการควบคุมเหล่านี้แต่ยีนเนี่ยจะไม่ควบคุมนั่นก็คือเรื่องของเพศ งงใช่ไหมคะว่าทำไมไม่ควบคุมเรื่องของเพศถ้ายีนควบคุมเพศนะคะนักเรียนอย่าไปบอกใครนะคะครูอุ้มเนี่ยก็คงไม่พูดขาดแล้วค่ะ นี่เป็นทริคเล็กๆนะคะให้นักเรียนจำเอาไว้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือยีนเนี่ยนะคะนักเรียนก็จะมีทั้งยีนเด่นแล้วก็ยีนด้อยยีนเด่นกับยีนด้อย มันคืออะไรยีนเด่นก็คือลักษณะที่ถูกเปิดเผยออกมาแบบนี้ค่ะ เปิดเผยแบบนี้ค่ะ เห็นถึงความสวยงามเห็นถึงความน่ารักแบบนี้นี่คือยีนเด่นนี่ค่ะส่วนยีนด้อยก็คือส่วนที่ไม่มีใครเห็นเลย คนเรานะคะนักเรียนมนุษย์เราทุกคนหรือสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตเนี่ยจะมีทั้งยีนเด่นและยีนด้อยที่อยู่ในตัวของเราเราจะแสดงออกมาในลักษณะยีนเด่นเท่านั้นยีนด้อยเราจะไม่นำเอาออกมาใช้ค่ะ นี่ค่ะครูยกตัวอย่างค่ะนักเรียนในร่างกายของ มนุษย์เราเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วย ยีนจากแม่1หน่วยจากพ่อ1หน่วยรวมกันนะคะเป็นโครโมโซมทั้งหมด46แท่ง หรือ23คู่นั่นเองนะคะ46แท่ง จำให้ดีนะคะ46แท่ง23คู่นะคะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ1ออโตโซมออโตโซมคือโครโมโซมร่างกายทั้งหมด22คู่เราทุกคนจะมีเหมือนกันหมดเลยค่ะทั้งเพศหญิงและเพศชายส่วนคู่สุดท้ายคือคู่ที่23เราจะไม่เหมือนกันโดยแบ่งอย่างนี้ค่ะนักเรียนเพศหญิงจะมีโครโมโซมคู่สุดท้ายเป็น XX นะคะส่วนเพศชายจะมีโครโมโซมคู่สุดท้ายเป็น XY นั่นเองค่ะนักเรียนเห็นไหมคะนี่คือความแตกต่างนะคะเพราะฉะนั้นจำให้ได้ว่าคู่ที่23เนี่ยคือคู่ของโครโมโซมเพศหญิงจะเป็น XX และชายจะเป็น XY นั่นเองค่ะ และมาถึงตรงนี้ค่ะนักเรียนครูอุ้มพูดถึงเรื่องของโครโมโซมก็อยากจะต่อเนื่องลงไปเลยว่าถ้าโครโมโซมของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมีความผิดปกติ จะส่งผลให้เราประสบกับโรคต่างๆที่ครูอุ้มเคยบอกว่ามันเป็นยีนด้อยที่เมื่อเรามีความบกพร่องทาง ยีนหรือลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยจะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆตามมานะคะเช่นโรคตาบอดสีโรคฮีโมฟิเลียหรือโรคทาลัสซีเมียนะคะโรคเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ เห็นได้อย่างชัดเจนส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เป็นพาหะการนำโรคจะเป็น เพศหญิงนะคะนักเรียนจำเอาไว้เพศหญิงเลยเป็นพาหะนำโรคของเราเพราะเป็นเพศแม่ ใช่ไหมคะเหมือนครูอุ้มเนี่ยค่ะครูอุ้มก็อาจจะเป็นพาหะนำโรคได้เพราะครูอุ้มเนี่ยก็เป็นเพศหญิงเหมือนกัน หยอกๆนะคะเอาละค่ะ แล้วมาถึงอีกอันนึงก็คือเรียกว่า mutation mutation คืออะไร mutation คือความผิดปกติที่เกิดกับหน่วยพันธุกรรม ที่ทำให้หน่วยพันธุกรรมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ เนื่องจากที่เราได้รับรังสี X รังสีอัลตราไวโอเลตหรือสารเคมีบางอย่าง เช่นกรดไนตรัสนะคะ สาร อะฟลาท็อกซินนะคะ หรือจากเชื้อราบางชนิดเนี่ยสารเหล่านี้เนี่ยจะกระตุ้นทำให้ยีนนะคะหรือลักษณะพันธุกรรมเนี่ยเกิดการผิดปกติทำให้เกิดโรคต่างๆได้ และนี่คือเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจำเอาไว้นะคะ เราจะเป็นคนใหม่ได้ จะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นได้ จะเกิดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ จะต้องมีพ่อและมีแม่ แต่ส่วนครูอุ้มนั้น อาจจะไม่ต้องมีพ่อมีแม่ก็ได้ค่ะ เพราะครูอุ้มเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับเด็กๆทุกคน และสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมครูอุ้มก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ และขอให้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร เรามาติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ